อ่าวันนี้ถ่ายทอดสดนะครับที่ สนามโรงเรียนบ้านหนองทุ่มนะครับ มาดูคนที่สองครับ มาดูคนที่สอง
ตัวใดไอ้เสื้อสีชมพูฮะ
อ่านั่งลงนะครับ ตอนนี้มาดูคนที่สองนะครับ
เกียร์สโดโรนโด โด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  โดโก
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ อันนี้น้องฟี่นะครับเบอร์สิบห้านี่เป็นน้องฟี่นะจ๊ะ
ผู้กล่องผู้ซูมดีครับ
มาดูคนที่สองนะครับ คนที่สอง
กูเบิ่งน้องซูมดีกว่าว่ะ สัตว์
ดูครับคนที่สองของหนองทุ่มครับวันนี้ คนที่สองของหนองทุ่ม จะเข้าหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะเอาเลย อ่ะจะมุมไหนจะเซฟได้หรือเปล่าโอ้โหโดนปัดอีกแล้วครับ ไม่เข้าสองคนรับตอนนี้หนองทุ่มเนาะ เออ อันนี้ ตอนนี้นั่งแล้วครับทีมนี้อีกทีมนี้ยืนครับทีมนี้ยืน
เข้าใจ
อันนั้นก็กลุ่มนายท็อปนะครับนายท็อปและนายช้างเนาะ
นี่ใช่ครับ
นั่นใครนี่
บ่แม่นครับบ่แม่น
อ๋อนายท็อปนายช้างอยู่ด้านหลังเนาะ
นี่เลยครับ
อยู่นู่นด้านหลังเห็นไหมนะยืนอยู่ข้างรถไอติมนะเห็นไหม นั่นนั่นนั่นไงนั่นไงไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้างอยู่ไหน มาดูต่อครับมาดูต่อ อืมดูกันใกล้ๆเลยครับ ระดับกล้อง ยิงนึกเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้โหลูกเลี่ยๆครับลูกนี้
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหซุ่มไก่เหรอวะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ซุ่มยังไก่อะพวกเรา
บรรยากาศ
บ่เข้าคือแพ้เลย
ไม่เข้าคือแพ้เลยนะครับแคมปัสโค้ชคัมปัสว่า
เอาถ้าว่าเขาสามลูกที่สามเอ้ยถ้าเขาลูกที่สามนี่ก็ชนะมั้ง
การดวลจุดโทษระหว่างบ้าน หนองทุ่มและบ้านต้องโคกระแสนะครับตอนนี้
ว่า
ก็อ่ะใครจะจบแมตช์แล้วครับถ้า คนนี้ยิงเข้าก็แปลว่าเข้านะครับ อ่ะงง อ่ะตอนนี้เป็นการดวลระหว่าง โกกับอะไรนะโกกับโกนะครับโกกับโก จะเข้าหรือเปล่า น็อกก็แกล้งนิ่งหน่อยโอ้โหโอ้โหอย่างเฉียบคมครับลูกนี้ครับ เอายังพอมีรุนครับยังพอมีรุนครับยังพอมีรุนครับ ดูกองเชียร์ของดองทุ่มครับโอ้โห ต่อไปเบอร์ยี่สิบสี่ครับคนนี้แบ็คหลังของ บันตองโคกระแส จะเข้าไม่เข้า ภาคโดยอาจารย์ต้านะครับอาจารย์ต้าหำต่งเนาะ ดูครับว่าจะเข้าหรือเปล่า ดูครับดู ดูครับดูดีๆครับลูกนี้ วันนี้ไม่มีขากล้องครับขาสั่นกล้องสั่นมากเลยนะครับกล้องสั่นมากเลย โอ้ดูการถอยแล้วนึกว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับ ขยับไหมครับค่าท้าเดียวกันเลย
เรียบร้อย
โอ้โห อ่า จบหรือยังครับจบหรือยัง มาครับอีกคนครับมาอีกคนนะครับมาอีกคนหนองทุ่มมาอีกคนครับถ้าคนนี้เข้าก็ได้ลุ้น ก็ได้ลุ้นต่อถ้าไม่เข้าก็คือจบเลยนะครับจบเลย
เขาอยู่บ่ครับ
อ่าพูดเหมือนผมเลยครับคุณต้าพูดเหมือนผมเลย ผมก็เดาไปมั่วกันเลยครับผมไม่รู้เรื่องอะไรฟุตบอล ดูบรรยากาศข้างทีมครับอันนี้นอนล้อแล้วครับนี่นอนล้อแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าแชมป์นอนมา อันนี้เขาเรียกว่าแชมป์ยืนมาครับอืม อ่ะ ดูลูกนี้ครับของหนองทุ่มครับคนสุดท้าย จะเข้าไหมครับ ดูอ้วน โอ้โหข้ามคานมาครับจบครับปีนี้นะครับ อ่า ผู้ชนะปีนี้ได้แก่บ้านต้องโคกระแสนะครับโอ้โหเป็นแชมป์กีฬากลุ่มเซกาศูนย์หนึ่งไปครับปีนี้ อ่าทีมแพ้ก็ไม่เสียใจครับแก้ใหม่ปีหน้านะครับโอ้โหค่อยสู้กันใหม่ครับ อ่าทั้งสองทีมมานะครับมา ทั้งสองทีมมาครับการจบการไลฟ์สดก็ปีนี้ก็ ขอบคุณเพลงนี้ครับขอบคุณนะครับ ตาการยางนะครับ อ่าวัดไทยนะครับและนะครับ หมอป๊อกเครื่องเสียงนะครับงาน เปิดหน้ายางนะครับเอาบุญแอลนะครับ งานไล่เอาเสาลงหลุมนะครับฝากมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ เก้า หกครับสำหรับการถ่ายทอดสดปีนี้นะครับก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับอ่าขอบคุณมากครับ